สวัสดีครับอยู่กับช่อง Gun Channel นะครับ วันนี้แล้วก็ จะมาเก็บสตรอเบอรี่กันครับที่
กับ
สวนที่ใหญ่ที่สุดนะ นู่น
โอเค
ใครมาเขาค้อก็อย่ามาลืมอุดหนุนแวะนะครับ
โอเคครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกัน เราจะเริ่มเก็บจากข้างบนมาข้างล่างก่อน
โอเค
ซึ่ง พ่อก็จะแยกไป
โอ้โหเขียวมากนะลูกนั้นสวยจัง
จะเก็บให้ยายด้วย ไปเราจะไปตรงนู้นก่อน
โอเค
เดี๋ยวจะวาร์ปไปตรงนู้นเดี๋ยวเราจะปรบมือ3 2เหมือนเห็นแล้วเดี๋ยวขอไปดูกัน
ครับ
ขอไปดูกัน เห็นตรงไหนนะ
แม่ก็เห็น พื้นแม่ก็เห็น
มันยังขาวอยู่อ่ะ
ไหนอะแม่เห็นตรงนี้
มาสิแม่
โอ้
แม่มา
ฮะ
เริ่มจากข้างบนเลย
ไป
อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับถ้ามา
ครับ
เพราะว่าใหญ่สุดจริง
ส่วนนี้ใหญ่ที่สุดแล้วเนาะที่เราเคยไปมาเนาะ
ที่ใหญ่สุดจริง
โอเค ไป
ไปข้างบนก่อน
เราไม่ต้องเก็บลูกที่มันนั่นมากก็ได้นะลูก
เราเก็บลูกที่มันกลางๆ
เพราะว่า
แต่ว่าได้ปริมาณเยอะ
<laughs>
อันนี้ก็ตัดเลย
เอาเลยใช่ปะ
ถ้ามันยังขาวอยู่อ่ะ
ขาวอยู่ ขาวอยู่เลย
ขาวอยู่
ไม่หรอกถ้าเกิด
เดี๋ยวขาวไปมันน่าจะสุกเอง
ใช่เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดเรากลับพรุ่งนี้ใช่ไหมสตรอเบอรี่มันจะเละเกินไป
เดี๋ยวเราต้องไปแช่เย็นที่พักก่อน
โอเคอุ้ยลูกนี้ นี่ไง ลองสิลองแหวก
นี่โอ้ ว้าว
สุกเกินไหม
สุกเกินก็
เลย
น่าจะได้
ใส่ปากเลย
โอ้
<laughs>
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยพี่ปืนว่าสองอันนั้นไหม เห็นไหมเนี่ยสองอันนู้นน่ะ
อาจจะได้นะ
ลองเลย
ลองไปดูก่อน
สองอันนี้ก็โอเคนะเนี่ยพี่ปืนดูดิ เนี่ย
สงสัยต้องโอ้ แม่ดู
ฮะ
ใช้ได้ ตัดมาเลยครับ
นี่แหละครับ
อย่าต้องวางเบาๆ เดี๋ยวเละ
เนี่ยพี่ปืนลูกนี้นะครับเนี่ย ไปดู
เบาๆหน่อย
ได้ไหมเราไป สุกเกินไหม
อากะ
โอเค
กำลังจะอร่อย
โอเค
หลายลูกเลย พ่อก็อยู่นู่นไกลจัง
นี่ครับโอ้โหพี่ปืนนี่ตรงนี้ต้องสองสามลูกเลย เห็นไหมข้างในข้างใน
ผมก็เถิบเหนื่อย
ข้างในข้างในข้างใน แล้วพี่ปืนมาตรงนี้อีกลูกนึงขวามือพี่ปืน
เห็นไหมครับ
นี่
สีสดสวย
นี่พี่ปืนนี่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมใหญ่ไหม
เราไปมาเราอาจจะเจอสตรอเบอรี่แฝดก็ได้
อือฮึ
เดี๋ยวจะให้
อือ
คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ FC ที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ให้ทายว่า ทั้งหมดที่เก็บเนี่ยจะมีสตรอเบอรี่แฝดกี่ลูก
อือฮึ
ลองคอมเมนต์มาตอนนี้
เออ
เดี๋ยวให้เวลาก่อนนะ
โอเค
ให้เวลา10วินะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ถ้าคอมเมนต์โอ้โอ้โอ้
อืม
โอ้
พี่ปืนพี่ปืนนี่ครับพี่ปืน
โอ้ เดี๋ยว แม่
ฮะ
ตรงเนี้ยหลายลูกมาก
ไหน
ตรงนี้มีลูกใหญ่ด้วยอะ แต่มันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่อะ
ไหนไหน ไหนครับ
แต่ก็มันก็แดงแล้วอะ
มาดูสิ
มันจะมีแฝดหลายลูกเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วครับไม่เป็นไรแล้ว
โอ้แต่แม่ว่าข้างบนนั้นอ่ะพี่ปืนอ่ะเห็นไหมแดงๆเต็มเลย ว้าว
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 เห็นไหมครับกำลังแดงไงเดี๋ยวเราก็เอาไปมันก็น่าจะสุก
เออ โอเค
ข้างหลังโอ้โอ้โอ้
โอ้
ยังขาวอยู่แต่ก็ได้ครับ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ บอเรา
<chuckles>
แดดร้อนก็ไม่เป็นไร
เพราะเรา ทนได้
อันนี้ก็สุกเกินแล้วเนี่ย
ฮะ
สุกเกินเอาไหม
สุกเกินไม่เอาลูก
อันนี้น่าจะพอได้นะ
นะ โอ้ลูกเล็กไหม
น่าจะพอได้ ไม่สุกเกินนี่ก็ไม่เล็กนะ
อ๋อโอเค
ได้ประมาณนี้ครับ
อืม
สีแดงสด
อืม
โอ้
โอ้ยว้าว
โห มีหลังต้นนี้หนึ่งอันที่ใหญ่มาก กกใหญ่
อืม ไหนดูสิ
อ่ะเดี๋ยว ปอม
บอม
อันนี้สุกแต่เล็กกว่าผลเมื่อกี้
ว้าวพี่ปืนนั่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 นเห็นไหมข้างล่างน่ะ
โอ้โอ้
เออ
ทุกคนคอมเมนต์ไว้กี่อัน
เออเออสตรอเบอรี่แฝดใช่ไหม
เราเจอสตรอเบอรี่แฝด
<chuckles>
เท่าไหร่เนี่ยมันมีจุก1จุก2จุก3
แฝดสาม
แฝด3
เออ
เราแฝด2แฝด3เอาหมด
โอเค
ใครที่คอมเมนต์ไว้แล้วนะอันตอนนี้มีแฝด1ลูกแล้วครับ
แล้วตรงนี้เราลูกเนี่ยเหมือนจะตรงเนี้ยเห็นไหมข้างในอะ
โอ้โอ้ว้าว เตะเฉยเลย
เออ โอ้ใหญ่ไหมโอ้ใหญ่ไหมครับ
แฝดสอง
ว้ายปืนอยู่หน้าปืนอีกอะ
แฝดสอง
เออ
แฝดสองกี่อันเนี่ย
มาแล้วโชว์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 ให้ FC ดู
แม่ช่วยจำด้วยนะ
ครับ
เหมือนฟันอะ
โอ้โห
มี สามนะอันนี้มีสามเหมือนกัน
ครับ <laughs> เกินไหมครับ
คุ้มเลย อันนี้จะตัดไปให้ยาย
โอเคครับ
ของพ่อยังได้นู่นไง ตอนนี้มีแฝดกี่ลูกแล้วนะ
อืม
กี่ลูกแล้วนะแฝดอะ
เยอะมากครับ
เดี๋ยวนับแฝดก่อน มีแฝด 1แฝด2
<laughs>
3แฝด4มีแฝด4คนแล้วครับ
โอเคครับ
ไม่คิดว่าจะเจอแฝดเยอะขนาดนี้
อืม
ช่วยจำให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
FC ทุกคน ตอนนี้ก็ เราเจอ
อืม โอ้
ตรงนั้นมีหลายพวงเลยนะ
เนาะมีฝั่งแล้วนะพี่เป็นอ่ะ
แต่ว่าเราก็ข้ามกระโดดข้ามไม่ได้
เพราะฝั่งนี้ก็เยอะลูก
ฝั่งนี้เยอะ
อืม
ถ้าสมมติตัดใบออกนี่คือแดงหมดต้นเลยเกือบหมดเลย
อืม ถ้าเรามาเช้ากว่านี้นี่ น่าจะโดนเขาตัดหมดเลย
โอ้เจอแฝดอีกแล้วครับ
อืมใหญ่ไหมครับลูก
ใหญ่ แฝดกี่ตัวเนี่ย
เออ โอ้
อย่าตัดก้านออกนิดนึง
ว้าว
1 2 3 4 5แฝด 5แฝด10เอาหมด
<laughs>
ตอนนี้มีแฝด5 5หายไปแฝด 5ลูกแล้ว
โอเคครับ
ใครเดาไว้เยอะๆนี่อาจจะมีหวังเพราะว่า
ลูกนี้ครับพี่ปืนใหญ่ไหมครับ
โห เจอแฝดอีกแล้วครับ
ลูกนี้นี่เอามาสองลูกนี้ดีกว่า
ใครเจอแฝดอีกแล้วอันนี้มันสุกเกินเหรอ
เออสุกเกินอันนี้สองลูกนี้
ใครเราไม่นับนะเสียใจด้วย โอ้ นั่นเหรอ
โอ้ยเห็นตูด
แฝด2 6คน
เอาตูดขึ้นหน่อยเดี๋ยวเห็นตูด <laughs>
มีแฝด2
ฮะโอ้ย
ตรงนั้น เยอะเลย
อย่าเตะนะครับ
เดี๋ยวเราไป ดูล็อกต่อไป
โอเค
เดี๋ยวว้าไปก่อน
โอเคครับ
เพราะเราไปดูล็อกแถวๆข้างบนตรงนู้น
ทางนู้นนะ โอเค เดี๋ยวแม่น้องถ่ายบรรยากาศให้ดูอันนี้ในนี้ประมาณกี่โมงเนาะ
ประมาณ
4 โมงเหรอ
4:29ครับ
โอเค นักท่องเที่ยวก็พอประมาณนะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์
เดี๋ยวเราว้าไปตรงนู้นก่อนนะ
โอเคไป
เราน่าจะวาร์ปมาแถวๆตรงเนี้ย
ฮะ
แถวๆตรงเนี้ย
เออเราไปไม่ได้
เยอะ
โชว์หน่อย โอ้
ตอนนี้มีแฝดกี่อันแล้วนะ
แฝดหกแฝดเจ็ดละ แฝดทุกลูกเลยเราตัดอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวขอนับแฝดใหม่ก่อนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายไปก่อน เดี๋ยวสรุปคะแนนก่อน ว่ามีแฝดกี่ลูก
ว้าวพี่ปืนนี่ก็ลูกใหญ่ครับ
มีแฝด7คนครับ
นี่นี่นี่ลูก
7คนบอกเลยใครทายเยอะๆมีหวัง โอ้ย
เออ
เราจะเอาแต่ลูกใหญ่ๆ ที่มันเกือบสุกแล้ว
เออ เออแต่เอาแต่ลูกใหญ่ๆ
ว้าว
อืม ว้าว
เป็นแฝด8ครับ แฝด7แฝด8
นี่ครับนี่ครับลูกใหญ่ไหมครับนี่ อุ้ยปืนนี่สองลูกนี่ใหญ่มาก ใหญ่ไหม
เดี๋ยวเราจะเอาแค่ลูกใหญ่นะครับเพราะว่า มันจะได้คุ้ม
อือฮึ แต่ถ้าเรามา ซื้อในสวนนี่คือโลละ600เนาะ
ฮะ
โลละ600
โอ้ใช่ ว้าว แฝด7แฝด8แฝด9แฝด10
อือ
แฝด10คน
อือ
อ๋อว้าว เดี๋ยวมันสุกเกินนะ
อืม
มันจะสุกเกินว้าว อันนี้มันไม่สุกเกินแต่ได้นะ
อืม นะ
ได้ไหม
ระวังระวังร่วงนะลูกได้ได้
เดี๋ยวตักใส่นี่เลย
โอเค
แฝด11
อือฮึ
เดี๋ยวเราต้องหาลูกแต่ลูกใหญ่ๆแล้วเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ เปลืองตะโอะ อ๋อเป็นลูกเด็ก อยากจะว้าไปหาพ่อกัน
เดี๋ยว
สวยมากเลยดูสตรอเบอรี่ครับ
อือฮึ โอเค วาร์ปไป
ว่าเป็นแถวๆนู้นไปแล้วก็ได้ทำการเก็บสตรอเบอรี่มาเกือบเต็มถังแล้วนะครับผม
โอเคไป
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Gun Channel นั้นนะครับจะได้มีผู้ติดตามถึง 2,000 นะครับ ใกล้แล้ว เอ้ยไม่ใช่ 2,000
5,000ครับ
ไม่
10,000ครับโอเค
ใช่ ต่อ 4,000
โอเค
รีบกดให้ถึงนะเดี๋ยวคลิปต่อไป เราจะไปรีวิวที่พักกันนะครับไป
โอเคบ๊ายบาย